แต่งบุญ เดินน้อง น้อง แล้วคุณแม่สงวนข้างนอกพร้อมโลกพร้อมเต่า บัดนี้ทางหมอลำกะสวยพรในพรชัยอันยิ่งใหญ่เด้อความเก็บกะยาไอความไข่ให้ห่างหายอุบัติหายไก่ห่างแสนว่าที่ข้าอยู่โกโหตุสัพพทาบุญจงมาเป็นกำแพงแวดระวังเป็นชาติกังว่านั่งนั้นในผิวพรรณเจ้าผุดพอง เด้อล่ะเด้อคนสวยเด้ออย่าได้มองมนเศร้าตนเจ้าให้พองใสไฟหรือฟ้าอยู่น้ำหนาน้ำตาขาโปแข็งกิ้ว เด้อนางเอ๋ยให้กลมลิ้วของสวยคือกล้วยดอกอ่อนลำสุขครั้งนั้นให้เจ้าสุขเลิศลำอย่ามีตำตกทุกข์เด้อล่ะเด้อให้เจ้าสุขทั้งกายให้สบายทั้งใจให้พองใสทั้งเนื้อให้เหลือกินเหลือใส่เงินทองของใส ใจ เด้อล่ะเด้อ บ่ว่าชาติใดเลยสนุกนอนใจ ใส่ ใส่ ใส่สนุกซื่อว่าใจกิน ลอยพรรษากะยาสินเด้ออายุมันควรยืนนำเวลาเด้อรวยอำนาจวาสนาด้วยบารมี ลอยพรรษากะยาสินในเน่าอยู่นั่นดนเด้อลาเด้อด้วยผลทานภาวนา ซอยน้ำปกคุมมรสุมมันหายอย่ามาพานพอเถื่อมีความสุขล้นเหลือทั้งชาตินี้และชาติหน้า เด้อพรแก้ว เด้อ แม่สงถึง ใส่เลือง นอ อันนี้ไหวพ่อในลาเด้อป่านนี้ไหวพ่อในคุณแม่แล้วอายุจักปีแล้วคุณแม่เฮาปีเนี้ย อีแม่เฮาได้จักปีคะ80กว่าแล้วไป โอ้ค่ะ อันนี้แม่สงวนข้างนอกเอ้ยแม่สงวนเอ้ยว่าแสงเอ๋ยแสงอย่าสูญสาว คุณแม่มาฟังล่ำน้ำเด้อ แสงเอ๋ยแสงอย่าสูญเศร้าจะลอยสาวพรรษาซุ่มเจ้าอย่ามองมน เด้อแม่เด้อแต่สังขารของคนเกิดมาแล้วต้องเฒ่าเก็บแล้วกะเล่าตายเจ้าได้ฟังซับไว้ในศาสนานั้นเป็นพลังแรงใจได้เลื่อมใสศรัทธายิ่งเจ้าลิงเห็นหูบ่ลมคู่พ้นสอนกาว ว่าสังขารของเฮา บ่มีแนวสีเที่ยงมันหันปีนแม่นเปลี่ยนทรงคือมดแดงไตขบดงเกิดแล้วแก่เก็บตายกำนำไปแสวงผลในตะวันเวียนเกี่ยวมีแต่เที่ยวทางเวิงในสาครแม่น้ำใหญ่ ลอยข้ามไปบ่ได้ติดน้ำแม่กระแส องค์สัพพัญญูเพิ่นบอกทางซอยแก่คุณพ่อแม่ได้เดินตามเฮ็ดไปนำคำสอนเจ้าแต่งท่านมาไว้ บริจาคปัจจัยถ้านำให้เป็นทุนค่าแปลงนาวาพ้นผ่านข้ามโอคะสงสารในภายการข้างหน้าอย่าค้าข้างแม่นาทีแม่นเจ้าอยู่โลกนี้เศร้าคำไม่สุขสันเด้ออีแม่งอนของเฮาเด้อพร้อมอีแม่อีพ่อมาฟังร้องฟังลำน้ำกันมานี้นะคะเอาบุญน้ำกันนะคะ ทุกขึ้นวันเกษมสีอยู่ดีสบายเนื้อดวงมโนอย่ามองเศร้าให้สดใสสอยซื่น เด้อ บ่ว่าหลับหรือตื่นให้มีสุขตลอดเรื่อยสำลานลื่นอยู่บ่เศร้า ขอเชิญ ขอเชิญองค์พระเจ้า ขอเชิญองค์พระเจ้ามาปกเสียนเก่ากระหม่อมคุณพระธรรมยุโลมระวังไว้ดอกหมูไผ่คุณพระสังโฆได้ปกเจตเจสาผลกินทานภาวนา แวดวงเป็นชัดกัง แม่นสินอนหรือลมยืนเดินอย่าลำบากเด้อคุณแม่คุณพ่อฟังลำอยู่ฟังนี้ก็ได้นะคะอย่ามีความทุกข์จากหายม่านกาให้ภายนี้ด้วยผลท่านทั้งนี้จงมีเดชศักดามีฤทธาแข็งแรงปราบผลมานหายทรัพย์ภัยทั้งข่ายทั้งหลายอย่ามาลวงเด้อทรัพย์สมบัติทั้งปวงเป็นต้นว่าแก้วเก่าไหลเข่าอังสถานเฮ็ดหน้าปีให้สมหวังทุกด้านการทำให้ได้ผลหลายการซื้อขายไอ้มือของ คือเสมอดำล่ำรวยตามมโนมุ่งสมหวังคู่สุยางรัตนตยังสามพระไตรหน่วยแก้วบันดาลให้แม่ดังใจ ไปทางเหนือและใต้ไผ่ห่างไกลนีดลาเด้อของบดีทั้งหลายอันว่าภัยทั้งปวงไอ้ห่างหายโตทานซุ่มลูกหลานเล่นล่อนอย่าเกินคำสอนสั่งเด้ออย่าลวงทำปาปังทั้งญาติพี่น้องสบายบ้างโคสุคนปรารถนาให้หมู่เจ้าได้พ้นห่วยแองกันดานไปสวรรค์นิรพานนางองค์พุทโธเจ้าปรารถนาเขาเงินทองของใส่ใจ มีเงินใส่หลายๆสนุกนอนใจใส่ สนุกลม คม แต่ คมแต่เงิน อ เอ้ยนอ สาธุ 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 สุโขสุขัง มีสตังค์ใส่หลายๆ รวยอายุ รวยวรรณะ รวยสุขะพละเด้อพ่อเด้อ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะ